มันใช่เรื่องทำให้ตัวเองเดือดร้อนไหมเนี่ย รู้ทั้งรู้ควรทำอะไร
ทำที่ติด
อยู่นี่นะ เมื่อยเท้า ใช่เหรออร่อยไหม อร่อยไหม เหมือนฟ้าถาม
อร่อยนะ
เอาเลยเอาเลย
ของกินบ้างเหรอของกินมา
ไม่เอา พรุ่งนี้
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศ
เอาด้านนี้ครึ่ง
ษ
มันต้องหัก
ที่เสกเสก
หักเมื่อกี้เราหักไปแล้ว โอ้โหก็เล็กเกินจริงๆเกินมนุษย์มนาคนละเล็กขนาดนี้
ไม่ร้องหรอ
เธอไปนอนก่อนไปเดี๋ยวพี่ทำของพี่
อะไรอ่ะ
พี่ยังไม่ชัวร์เธอดูดิ
ร้องไม่ได้ มันไม่คนมองก็ร้องเพลงไม่ได้
ทำนาห้องกลางไม่มีใคร
เอิญ
นี่อ้าวเออว่ะมีคน มีอยู่ เดี๋ยวเราไปหาของเราเองก็ได้ถ้าพอเธอบอกพาตามกี่โล
แต่ไม่รู้จะต้องทำอย่างไร